สวัสดีค่ะ ป้าแมวอยู่สยามไอบี แยกเทพารักษ์ติดกับ ซีคอนซีเกต <laughs> ซีเกตติดกับโรงงานซีเกตค่ะ Honda Grom Honda กลมดิกกลมแดกกลมไปหมดเลย นี่นี่คันนี้ก็กลมดอกแดกกลมดกเด็กมาหมดละสีแดงดำค่ะ นี่ก็ใหม่ล่าสุด เช่นเดียวกัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะคะ หนึ่งสองห้าซีซีอย่าคิดว่าป้าใบ้หวยเปล่า ป้าไม่ได้ใบ้หวยเลย เป็นรุ่นนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีเนี่ยกลม ตัวกลมนี่ล้อมรอบตัวกลมนี่ตรงนี้จะเป็นสีแดงเห็นไหมภาษาอังกฤษกลมกลมดิกกลมแดกกลมด็อกกลม กลมดิกดิกเล็กเล็กนี่แหละเอานะตรงเนี้ยตรงล้อมรอบตัวกลมเนี่ยเขาจะเป็นเป็นสามเหลี่ยมลงมาสีดำ แล้วส่วนนี่ตัวกลมนี่นี่เขาจะมีสีขาวนะคะครอบแล้วก็สีดำอยู่ตรงกลางอีก นะคะแล้วก็นี่ไล่ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้จะเรียกว่าส่วนนี้ส่วนส่วนอกหรือเปล่าส่วนส่วนอกเนาะส่วนอกเขานี่ก็จะเป็นสีแดง แล้วก็มีโลโก้ Honda นี่นะคะสีขาวแล้วก็จะมีนี่ มีสีขาว เหมือนเหมือนเหมือนกระดุมเม็ดใหญ่ๆนั่นแหละนะคะกระดุมรุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีดำอยู่ตรงกลางนี่เห็นไหมคะเขาตกแต่งมาตามมาด้วยตรงนี้หัวใจ หัวใจนี่นะคะและอันนี้ก็คือเบรกแล้วก็นี่ พักเท้าของคนซ้อนล่ะ ไล่ไล่มานี่ตรงนี้จะเป็นเออเป็นเป็นตัวเหล็กนะสีบรอนซ์นะคะนี่พักเท้าของคนซ้อนนะคะเก็บ แล้วก็นี่ลำไส้ใหญ่หรือท่อไอเสียนี่ นี่ตรงตรงรูทวารเรียกรูทวารนะคะป้าไม่ได้หยาบนะป้าพูดตามศัพท์หลักภาษาไทยแล้วตรงนี้เป็นสีดำครอบนี่ตรงตรงอ่าลำไส้ใหญ่หรือตรงรูทวารนี่ก็จะเป็นสีบรอนซ์ครอบทับเพื่อความหรูนะ นะถ้าเป็นมันเป็นดำล้วนๆมันก็จะไม่เด่นสะดุดตาไงล้อเป็นล้อแม็กแล้วก็ดิสเบรกมีดิสเบรกด้วยเป็นสองล้อเลยค่ะแม็กดิสเบรกนี่โอเค แล้ว ขอบยางนี่ก็โอเคก็จะเป็นวัยหนุ่มกำลังแตกแตกวัยหนุ่มละมีขนขึ้นปะปลายนะคะหนวดล้มแหลมล้มแหลมที่ป้าชี้คือโช้ค เป็นสีเงินสีบรอนซ์มีกำไลสีดำคลุมและบังโคลนนี่บังโคลนบังโคลนหลังนะคะจะสั้นหน่อยเห็นล้อเต็มที่ แล้วก็ไล่มามาตรงนี้เลย นี่ไฟท้ายจะอยู่ตรงนี้โลโก้ Honda ตัวหนังสือสีขาว และตัวบั้นท้ายนี่จะสีแดงส้ม นี่ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นลมดำนี่เป็นยื่นออกมาเห็นไหม เออเก๋เชียวเป็นหูอะไรก็ไม่รู้ป้า ป้าสร้างมโนไม่ค่อยไม่ค่อยจะออกแล้วล่ะ แล้วนี่ตรงต่อจากมาตรงไฟนี่ไฟทับทิมนี่ นี่นะคะไฟทับทิมไฟใต้ไฟส่งตะบงทะเบียนจะอยู่ตรงนี้บังโคลนหลังนี่มาตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยว แล้วไล่มาตรงนี้ตรงนี้จะเป็น เออ โซ่ลูกโซ่เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นลูกโซ่เห็นชัดๆ แต่ตรงนี้เขาก็จะทำคุมคุมปิดปิดลูกโซ่ช่วงบนนี้นะคะ นี่อันนี้ขาตั้งอันนี้ขาตั้งเดี่ยวป่ะ อันนี้ตั้งตั้งเดี่ยวนี่ขาตั้งเดี่ยวนะคะอ๋อรุ่นนี้ตั้งคู่ไม่มีค่ะ มีตั้งเดี่ยว โดดเดี่ยวเดียวได้ อันนี้กุญแจนะคะ นี่มีกุญแจเสียบอยู่ตรงนี้ ป้าชอบโช้คเขามากล่ะ มันเป็นเป็นเหมือนสแตนเลสเหมือนเหมือนใหญ่โตเนี่ยโช้คทั้งสองข้างเนี่ยนะ แล้วนี่บังโคลนหน้าก็เป็นสีแดงนี่ ทั้งล้อทั้งอะไรเขาก็เป็นทั้งทั้งดิสดัมแบงอะไรของเขานี่แหละเนาะเอาป้าเริ่มมั่วแล้วไม่มั่วป้ารู้พูดเล่น ล้อล้อนี่เป็นล้อแม็กแล้วก็ดิสเบรกด้วยนะ โอเคนะคะ อยู่ในที่เดียวกันตัวเดียวกัน แล้วดูมาชมไฟด้านหน้า นี่อันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ก็จะเป็นเป็นหูยื่นออกมาเล็กๆน่ารักเหมือนเหมือนไฟท้ายเหมือนไฟท้าย มาดูไฟด้านหน้าเลยนี่ ป้าไปแล้วนะ ป้าเพี้ยนไปหมดแล้วเนี่ยแอร์เมื่อกี้ป้าฟังเป็นอะไรนะ เป็น แอล อี ดี มัน แอล อี ดี แอเรียน โอเคนะคะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ค่ะ แฮนด์เป็นสีดำหนึบ อันนี้ไฟหรี่สูงหรี่ต่ำนะคะ แต่อยู่นี่ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้ก็เสียบกระจกตู้ปลาก็เล็กๆน่ารักอยู่นี่เอง อันนี้ก็คือประหยัดน้ำมันปุ่มสตาร์ทอยู่นี่ คันเร่งนี่บินบินบินเบรกโอเค แล้วดูหน้าจอนะคะ หน้าจอน่ารักมาก รุ่นนี้นะ คันนี้หรือรุ่นเนี้ยเขาทำมาเหมือนเหมือนเหมือนของเหมือนรถเด็กเด็กขี่นะ แต่ไม่ใช่ของผู้ใหญ่นะ ก็ดูตรงเนี้ยเขาทำเล็กกระทัดรัดแบบน่ารักไง แต่มันเป็นของผู้ใหญ่นะ อืม ป้าเมื่อไหร่ป้าจะขับเป็นไม่รู้แต่ป้าก็ยังยังอยากได้อยู่นะ ไม่ใช่ไม่อยากได้ โอเคนะคะ ป้าอยากได้แต่ว่าที่มันต้องเบาๆอ่ะ เพราะไม่งั้นถ้าล้มใส่ป้าป้าก็ล้มไปเลย ไม่มีใครช่วยทันหรอกค่ะ แล้วก็สนใจสนใจอย่าลืมมาที่นี่เลยค่ะ ติดตามมาตรงแยกเทพารักษ์นี่นะคะสยาม ไอ บี นะคะ แล้วมาถึงก็สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ และอย่าลืมคลิปนี้กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวป้าจะพาไปชมรุ่นใหม่ๆ อะไรต่ออะไรอีกเยอะแยะเลย สวัสดีค่ะสยนาระกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ